สวัสดีค่ะ เดินทางกลับค่ะ ไปรำที่กกอกพอดีเฮียเด จะไปเลี้ยงข้าวค่ะ แล้วก็จะไป ดูบ้านนะคะ ดูบ้านพิมพ์ด้วย ก็เดินทางมาส่งจากกกอกอู้สุดยอดเลยเฮียเด สุดยอดสุดยอดเลยค่ะ ก็อยากทำความรู้จักสาย ยานพญานาคด้วยกันอะไรนี่เฮียเดว่านะคะเฮียเดว่าเป็นสายยานด้วยกันมีความรู้สึก อยากจะรู้จักพี่พิมพ์อะไรอย่างเงี้ยพี่พิมพ์ก็ยินดีต้อนรับนะคะ ตอนแรกก็จะชวนแม่รองมาด้วยแล้วก็น้องแอนนะคะ แต่ว่าพอดี แม่รองไม่ว่างค่ะแม่รองติดธุระถ่าย MV นะคะถ่าย MV ก็เลย ไม่ได้มาด้วยกัน แต่ว่าพี่พิมพ์ขับรถมาคนละคันกับเฮียเดนะคะ เพราะว่าเฮียเดนี่ก็ พอมาเห็นบ้านพี่พิมพ์แล้วกินข้าวกินน้ำแล้วพี่เฮียเดก็จะตีรถกลับไปที่ยโสธรนะคะ กลับไปบ้านครอบครัวของเฮียเดเนาะแล้วก็เฮียเดบอกว่าเฮียเดจะเข้ากรุงเทพค่ะ ผมก็ขอขอบคุณมากๆนะคะ ที่ เฮียเดไว้ใจให้รำให้วันนี้รำ4หรือ5เพลงก็จำไม่ได้ ก็ได้ทิปจากเฮียเด500ค่ะ ก็แบ่งปันให้กับน้องแอนแล้วก็น้องวีออสด้วยนะคะค่ะได้พิมพ์ได้300น้องเขาก็ได้คนละ100ได้ทิปคนละ100ค่ะ สรุปแล้วพิมพ์ได้300ค่าทิปนะคะ ก็แบ่งกันไปแล้วก็พิมพ์ก็ให้ อุดหนุนน้ำมาตอย100ก็เหลือ200เหลือ200ค่ะ ก็แบ่งปันกันไปนะคะ ขอบคุณทิปงามๆตั้ง500 บาทนะคะพิมพ์ก็ขอขอบคุณมากเลย ขอบคุณมากๆเลยแบบ เฮียเดเขาเป็นคนจิตใจสูงส่งนะ ดูลักษณะเป็นคนเอื้อโอบอ้อมอารี เป็นคนใจบุญนะคะ เป็นคนขี้สงสาร เป็นคนใจบุญสุนทานคือสัมผัสได้เลยเป็นผู้ชายที่มีเมตตา มีเมตตา มีความรู้สึก ได้อะค่ะ เป็นคนจริงจังกับชีวิต เป็นคนคิดเร็วทำเร็ว <laughs> ที่คุยไปคุยมานะคะ เฮียเขาจะเป็นคนคิดเร็วทำเร็วปั๊บปั๊บปั๊บนะนิสัยก็เลยเหมือนกันเลยลักษณะพี่พิมก็เป็นคนคิดเร็วทำเร็ว ตัดสินใจเร็วอะไรก็ช่างปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ ไม่เอาชีวิตของตัวเองไปให้คนอื่นกำหนดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ค่ะ เป็นคน กล้าตัดสินใจมุทะลุดุดันค่ะ เป็นคนอย่างนั้น ที่จริงอะไม่มีอะไรจิตใจจริง ๆ เป็นคนละเอียดอ่อน แต่เป็นคนโผงผางห้าวๆเป็นคนตรงอะค่ะ ตรงเกินไป ไม่มีเล่ห์เหลี่ยมอะไรหรอกค่ะ คือมีอะไรก็พูดไปตรงๆอย่างนี้แหละค่ะ พูดไปพูดพูดพูดไปความคิดกับ การพูดมันออกมาพร้อมกันเลย มันไม่มีเล่ห์เหลี่ยมไม่มีสิ่งไหนที่แบบว่าซับซ้อนนะคะคือพูดไปแล้วจบ พูดแล้วเข้าใจอ่ะ พูดแล้วไม่ต้องมาคำนวณว่า เอ๊ะมันจะยังไง เฮ้ย มันพูดไปเมื่อกี้มันอะไรไม่มีค่ะ ไม่มีอะไรค่ะ ก็คือพูดไปปากที่พูดไปก็คือสิ่งที่พูดไปก็คือแบบนั้นแหละ ตรงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เป็นคน สบายๆ เป็นคนสนุกสนานเฮฮา แต่ไม่ได้เป็นคนดื่มนะคะ ไม่ใช่นักดื่มหรือว่าเป็นคนดื่มไม่มีเลยค่ะ กินน้ำเปล่า น้ำอัดลมก็ไม่กิน กินแต่น้ำเปล่า กินอาหาร กินข้าว <laughs> หมูเห็ดเป็ดไก่ หมูสามชั้นนะ นางชอบหมูสามชั้นอย่างเงี้ย ไก่เป็ดอย่างเงี้ยค่ะ ตูดเป็ด ลาบเป็ด ก้อยเป็ดอะไรเงี้ย ชอบหมดเลย ประเภทเป็ด เป็ดไก่นึ่งไก่อะไรไก่ก็ชอบค่ะ ปลานึ่งอะไรเงี้ย คือชอบแบบอาหารเป็น ไม่ชอบผัก ไม่ชอบแป้ง กินอาหารแบบนัวๆ <laughs> เป็นลักษณะนั้นค่ะ แต่ดื่มไม่ค่ะ แต่ใครดื่มก็ไม่เป็นไร เราก็ไม่ได้ไปซีเรียสเนาะ มันเป็นสิ่งที่สนุกสนานเฮฮา มันเป็นของใครของมันอะนะ พี่พิมพ์เคารพในส่วนที่เป็นของใครของมัน เราไม่ไปก้าวล่วงไปก้าวก่ายใคร เราไม่เป็นก็ไม่เป็นไร เขาเป็นก็เรื่องของเขาเนาะ เราไม่ไปยุ่งของใคร แค่เราคบกันด้วยใจ คบกับใครก็ช่าง คบแบบพี่แบบน้องแบบอะไร คำว่าคบด้วยใจคือคบแบบสบายๆ มีแต่ความปรารถนาดี มีแต่ความรู้สึกดีๆ กับคนคนนั้นนะคะ มีแต่ความรู้สึกดีๆ มีแต่ความปรารถนาดี มีแต่การอยากจะให้ มีแต่การอยากจะช่วยเหลือซึ่งกันและกัน มีแต่ความรู้สึกดี และก็อยากแนะนำสิ่งดีๆ ถ้าเขาไม่ได้ดี เราก็อยากให้สิ่งดีๆ กับเขาตรงนั้นนะคะ อยากช่วยเหลือเกื้อกูลซึ่งกันและกัน อยากแนะแนวทางสิ่งที่ผิดพลาดมาให้ดีขึ้นยิ่งกว่าเดิมๆ คือคนเรานะ ถ้ารักใครเราก็อยากปรารถนาดีด้วยนะคะ สิ่งดีๆ มันจะกลับหาเราเนาะ คนเราอะ ชีวิตมันไม่แน่นอนหรอกค่ะ พรุ่งนี้กับมะรืนมะเรื่องมันจะเป็นยังไงเราไม่รู้ เรารู้แค่วันนี้ทำให้ดีที่สุด พรุ่งนี้จะเกิดอะไรขึ้นเราก็ยอมรับได้ รับกับสิ่งนั้น ชะตาชีวิตของเราไม่เอาไปผูกมัดกับใคร อยู่แบบนี้แหละ มีความสุขแล้วเนาะ <laughs> ชีวิตถ้าเอาไปผูกมัดกับใครอะมันทุกข์ๆ นะ แต่พี่พิมพ์ก็อยากได้สิ่งมาผูกมัดนะ <laughs> โอ้ย พี่พิมพ์นี่เนาะ นี่แหละคือตัวตน วันนี้นะ จะไลฟ์สด จะฟ้อนคักๆ เลยวันนี้ ติดลม ติดลม แต่ตรงนั้นเอาออกแรงไม่ได้อะค่ะ จะมีปัญหาเพราะว่าหนึ่ง ลิขสิทธิ์เยอะ เพลงติดลิขสิทธิ์นะคะ เพลงติดลิขสิทธิ์จะมีปัญหาเนาะ เราก็ไม่กล้าเอาลง กล้าเอาเพลงลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพลงลิขสิทธิ์มันเยอะ ปัญหามันจะเกิด เป็นอะไรมายุ่งเลย เราไม่เก่ง เราไม่แกร่งพอเหมือนเฮียเดนะ เฮียเดท่านเก่งนะ <laughs> เก่ง เก่ง เฮียนี่เก่งมากเลย ยอมรับ ยอมรับ ยอมรับว่าเฮียเก่ง เฮียไม่กลัวลิขสิทธิ์เลยนะ เปิดปัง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 เลย โอ้โห แต่พี่พิมพ์นี่ไม่กล้า กลัว <laughs> กลัว ไม่รู้กลัวอะไรหรอก แต่คำว่าผิดกฎหมายเลยกลัวไปเลย จักไม่รู้เป็นอะไร ถ้าบอกไม่ คือเขาห้ามแล้วเลยจะไม่ทำอ่ะ เนาะ อย่างว่าแหละ แค่นี้ก่อนนะคะ พิมพ์ขับรถจะถึงบ้านแล้วค่ะ แค่นี้นะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ